พระธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่พระองค์ได้ทรงแสดงไว้เป็นไปเพียงเพื่อลำดับขั้นแห่งความประพฤติดีปฏิบัติชอบเรียกว่าขั้นศีลธรรมขั้นธรรมะที่สูงขึ้น ได้แก่การทำจิตใจของตนให้มั่นคงไม่หวั่นไหว ตลอดจนขั้นพิเศษเรียกว่าปรมัตถธรรม ใช้ปัญญาพิจารณาสังขารให้เห็นตามความเป็นจริงจนละปล่อยวางอุปาทานและกิเลสทั้งปวง สำหรับในด้านทางสมาธิการทำจิตให้ตั้งมั่นเป็นอุปการะธรรมแก่ชีวิตมากมายยังประโยชน์สุขและเพิ่มพูนปัญญาให้เกิดมีขึ้น เมื่อตอนเช้าได้แสดงไว้ว่าถ้าต้องการความสงบกับจิตก็เพ่งดูจิตและภาวนามีสติคุมอยู่เสมอไม่ต้องพิจารณามาก ส่วนถ้าต้องการปัญญาก็ใช้สติกับปัญญาพิจารณาตามหลักธรรมะคำสอนตั้งแต่ร่างกายนี้ประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ เห็นตามความจริงด้วยอุบายที่แยบคาย คำว่าอุบายที่แยบคายคือหาสิ่งมาเปรียบเทียบ ถ้าเรามองตัวเราไม่เห็นก็หาสิ่งอื่นมาเปรียบเทียบเช่นเปรียบเทียบชีวิตนี้ว่าเราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายชีวิตที่ต้องแก่ต้องตายมันมีช่วงที่ห่างทำให้บุคคลมองไม่เห็นได้ ถ้าเราจะเปรียบชีวิตนี้เหมือนดอกไม้ที่เช้าขึ้นเริ่มแย้มสายก็บานบ่ายก็เริ่มโรยเย็นก็ร่วงเหล่านี้เป็นต้น ชีวิตนี้ก็เหมือนกันมีอาการเป็นอย่างนี้หาอุบายหลายๆอย่างหลายๆข้อ นอกจากเหมือนดอกไม้แล้วก็เหมือนกับฟองน้ำฟองสบู่ซึ่งเกิดขึ้นแล้วไม่ช้าก็แตกดับไป ชีวิตนี้ก็เหมือนกันหรือเปรียบด้วยแสงแดดแสงเดือนเดี๋ยวก็สว่างเดี๋ยวก็มืด คราวใดที่ไม่มีเมฆไม่มีหมอกบะบังแสงของอาทิตย์แสงของดวงเดือนก็สว่างแต่ก็ไม่ได้สว่างอยู่ตามปกติแล้วก็มืดคือดวงเดือนเหล่านั้นมีเมฆหมอกบะบัง แสงก็หายไป ชีวิตนี้ก็เหมือนกันเกิดขึ้นมาแล้วก็ไม่มีอะไรยั่งยืนและมีอุปสรรค เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างเป็นสภาพแห่งความเป็นจริงอย่างนี้ ทุกคนทุกสัตว์ทุกผู้ทุกนามไม่มีใครล่วงเลยละสภาพเหล่านี้ไปได้ ถึงไม่ชอบก็ต้องได้รับถึงไม่กลัวก็ต้องได้รับถึงเกลียดก็ต้องได้รับถึงอยากให้เป็นก็ต้องได้รับ ไม่มีใครรอดพ้นไปได้ถึงจะชอบหรือไม่ชอบจะกลัวหรือไม่กลัวก็ต้องได้รับ แต่คนที่เรียกว่าไม่กลัวถ้ามีสติพิจารณาใช้ชีวิตและความเป็นอยู่ที่ยังไม่ตายหรือยังไม่ทุพพลภาพปฏิบัติตนให้เป็นคนดีมีศีลมีธรรมจนปฏิบัติขั้นจิตขั้นธรรมให้รู้เห็นตามความเป็นจริงเท่าที่จะทำได้ก็นับว่าเป็นช่วงชีวิตที่ประเสริฐสุข ไม่มีอะไรที่จะประเสริฐสุขด้วยการปฏิบัติธรรม เพราะสรีระร่างกายนี้ถึงจะอยู่ในวัยหนุ่มสาวก็ดียังไม่มีโรคภัยไข้เจ็บรบกวนก็ดี ก็เป็นเพียงสักว่าธาตุแล้วก็เสื่อมไปเสื่อมไป วันคืนล่วงไปพาชีวิตพาร่างกายพาเลือดเนื้อเกสาโลมา นขาทันตาตะโจ ของเราให้เข้าสู่ความแก่ความร่วงโรยเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่เป็นที่เลยไม่อยู่ตั้งมั่นเลยเป็นสภาพอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่า กลัวสภาพนี้จะหนีไปอยู่บนฟ้าก็ไม่พ้นดันด้นลงไปมหาสมุทรก็ไม่พ้น อยู่ในหุบเขาอยู่คนเดียวก็ไม่พ้น มัจจุราชย่อมตามไปได้ทุกแห่งทุกสถานที่มีร่างมีกายมีจิตที่ไหนมัจจุราชก็ตามไป ร่างกายนี้ท่านจึงเปรียบเหมือนว่าเหมือนของยืมเขามาใช้ ถ้าเรายืมสิ่งของต่างๆของบ้านใกล้เรือนเคียงมาใช้เช่นมีดพระถ้วยชามและอื่นๆเป็นต้น วันหนึ่งเราก็ต้องคืนให้เขาไป ร่างกายนี้ก็เหมือนกันวันนี้ว่าเป็นของเราต้องดื่มต้องกินต้องบริโภคอาหารเพื่อเลี้ยงร่างกายของเราให้มีชีวิตอยู่ แต่แล้วในวันต่อไป ถึงจะมีกินมากเพียงใดจะให้กินอย่างไรก็ไม่ยอมรับต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไปตามสภาพ การใช้อุบายพิจารณาให้มากๆให้หลายอย่างย่อมเกิดผลก็คือ หนึ่ง ทำให้จิตตรึกอยู่ในร่างกายนี้ไม่ไปไหน สอง ทำให้จิตเกิดความตั้งมั่นขึ้นเพราะจิตไม่ส่งสายไปที่อื่น สาม ทำให้เกิดปัญญาความเฉลียวฉลาดขจัดมลทินเคลื่อนขวางจิตที่ให้มัวหมองต่างๆให้บางไปหมด สี่ ได้รับผลคือความผ่องแผ้วในจิตเกิดมีขึ้นก็จะเห็นอรรถเห็นธรรม เหมือนกับว่าเราขุดบนแผ่นดินเพื่อแสวงหาของในใต้ดิน ก่อนที่เราจะขุดก็เพียงแต่ประเมินหรือประมาณว่าสิ่งของตรงนั้นจะอยู่ตรงนี้ เมื่อขุดไปขุดไปก็ได้แต่ดินขึ้นมา จนกว่าจอบที่ขุดจะกระทบกับโลหะที่ฝังไว้ พอรู้ว่ากระทบก็มีความมั่นใจว่าถึงแล้วพบแล้ว จิตก็เหมือนกัน ฝึกไปอบรมไป สภาพของจิตที่ถูกฝึกก็ดิ้นรนไป สติกับปัญญาก็ช่วยแก้ไขให้เกิดความมั่นคงไป จนสติปัญญามีกำลังกล้า อารมณ์ฟุ้งซ่านต่างๆก็หมดไป วอดวายไป เหลือแต่ความเป็นหนึ่ง จิตเมื่อสัมผัสกับความเป็นหนึ่ง มีอารมณ์เดียว ก็เป็นสิ่งที่แปลกและตื่นใจ ใจก็จดจ่ออยู่กับอารมณ์เดียวนั้น นี่คือสมาธิเหมือนกับการขุดพบวัตถุตามประสงค์ เพราะฉะนั้นการพิจารณากายของเรานั้นย่อมเป็นไปได้ทั้งปัญญาและสมาธิ การเพ่งก็ย่อมได้ทั้งสมาธิและปัญญา เพราะมีคำว่าสมาธิปริภาวิตา ปัญญา มหาปันพลา โหติ มหานิสังสา สมาธิเล่าเมื่ออบรมดีแล้ว จิตตั้งมั่นดีแล้ว ก็มีปัญญาเป็นอานิสงส์ คือทำให้เกิดปัญญา รวมความว่าทั้งสองประการเป็นธรรมะต่อเนื่องกัน สมาธิกับปัญญาต้องเป็นคู่กัน ทำสมาธิบริบูรณ์ ปัญญาก็ค่อยๆเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถึงพิจารณาน้อย แต่จิตสงบมาก และเป็นนิสัยจนเคยชิน เกิดปัญญาขึ้น ไม่มากก็สามารถตัดกิเลสได้ ที่ท่านเรียกพระประเภทนี้ว่า เจโตวิมุตติ จิตหลุดพ้นด้วยอำนาจของสมาธิ ส่วนปัญญาวิมุตติ คือใช้ปัญญาพิจารณาจนเห็นแจ้งเห็นกระจ่าง หมดสงสัยเกิดความสงบ พลังแห่งความสงบและปัญญาประกอบกัน ก็กำจัดกามาสวะ ภวาสวะ อวิชชาสวะ หรือถอนอุปทานนั่นเอง ให้หมดไปซึ่งความผ่องแผ้ว ถึงซึ่งความหมดจดทั้งสองประการ จึงมาเป็นคู่กัน รวมความว่าการทำจิตให้สงบในวิธีใดวิธีหนึ่ง ในสองวิธีคือเพ่งและพิจารณานั้นเป็นภาวนาใหม่ ถึงสมาธิยังไม่เกิด ปัญญายังไม่มี รู้หลักคำสอนแล้วนำไปปฏิบัติก็ได้เป็นภาวนาใหม่ บุญเกิดขึ้นจากภาวนา และบุญที่เกิดขึ้นจากภาวนานี้ เป็นตัวตรง เป็นหลัก เป็นแกนในของบุญ เป็นหลักสำคัญของบุญ คือการอบรมจิตเป็นแก่นของกายและวาจา หรือเป็นหัวหน้าของกายและวาจา เมื่อใจตั้งมั่นได้รับการอบรมให้รู้ถูก รู้ชอบ รู้ดี ตั้งมั่นดีแล้ว ก็จะทำถูก พูดถูก คิดถูกตามมา เพราะฉะนั้นการฝึกฝนอบรมจิตให้เป็นสมาธิ ในด้านเพ่งก็ดี ในด้านพิจารณาก็ดี ควรทำไว้บ่อยๆ ซึ่งได้กล่าวว่า ภาวิตา พหุลีกตา ได้แสดงมาแล้ว บุญที่เกิดขึ้นจากการภาวนา เป็นบุญที่เกิดความประณีต ละเอียดอ่อน ผู้ที่ทำสมาธิจึงได้บุญมาก แต่ตรงกันข้าม ถ้าผู้ใดรบกวนผู้อื่นที่กำลังทำสมาธิจะเป็นบาปมากเช่นเดียวกัน ในอรรถกถาซึ่งกล่าวไว้ตอนหนึ่งว่า พระอรหันต์รูปหนึ่งนั่งสมาธิอยู่เพื่อเสวยวิมุตติสุขแห่งความสงบ นกแฝกตัวหนึ่งบินและร้องอย่างแรงผ่านไป ทำให้พระท่านต้องออกจากสมาธิหรือรบกวนจิตสมาธิของท่าน ท่านกล่าวว่านกตัวนั้นหลังตายไปแล้วก็ไปสู่นรก เวลานี้ยังไม่พ้นจากนรก เพราะโทษแห่งรบกวนความสงบของผู้ทำสมาธิ เมื่อบาปรุนแรง สมาธิคุณก็ต้องรุนแรง ก็ต้องมีคุณสูงเช่นเดียวกัน นี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องความที่พ้นจากอำนาจของสมาธิ พูดแต่เพียงคุณของสมาธิ ทำจิตสงบแล้ว ท่านบอกว่า ช้างที่เวลามันใช้หูไล่แมลงหวี่ เพียงโบกไล่แมลงหวี่ครั้งหนึ่ง จิตของบุคคลตั้งเป็นสมาธิ เพียงชั่วช้างโบกหูครั้งหนึ่ง มีอานิสงส์เหลือที่จะประมาณเป็นไปในส่วนดี เพราะฉะนั้น การทำบุญหวังให้ได้บุญ หวังให้มีบารมี หวังให้เจริญ สิ่งที่ทำนั้นอยู่ที่จิตของเรา สมาธิจึงเป็นหลักที่สำคัญและอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นมีเวลาว่างที่ไหนก็ตาม ควรอบรมจิตของตนไว้บ่อยๆ จะเป็นบุญกุศล ซึ่งไม่มีใครทำให้เราได้ นอกจากเราทำของเราเอง ดังนั้นต่อไปนี้จงตั้งใจชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว ปล่อยวางจากอารมณ์ทั้งปวง น้อมนึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ให้จิตเกิดความสดชื่น เกิดอิ่มมีปิติดี แล้วตั้งใจภาวนาพุทโธดูที่จิต มีสติคุมอยู่ที่จิต จิตนึกว่าพุทธก็รู้ นึกว่าโธก็รู้ อย่าให้ไปที่อื่น หายใจเข้าออกแบบธรรมดา เว้นไว้แต่บางครั้งที่ต้องแก้ เช่นใจฟุ้งซ่านมาก ต้องนึกว่าพุทโธพุทโธเร็วๆ ถ้าหากว่าไม่มีปัญหานั้น ก็ว่าพุทโธแบบปกติ มีสติคุมไว้ จิตที่ถูกคุมด้วยสติก็จะค่อยๆเบา และประณีตขึ้นตามลำดับ เหมือนกับว่าน้ำที่ใส่ลงไปในหลอดแช่เย็น ค่อยๆจับตัวแข็งขึ้น แข็งขึ้น จนเป็นน้ำแข็ง จิตก็เช่นเดียวกัน มีสตินึกพุทโธ พุทโธอยู่อย่างเดียว ก็ค่อยๆรวมตัว เพราะปล่อยวางอารมณ์ภายนอก แล้วก็จะเกิดความสงบขึ้น สมาธิอย่าไปบังคับ อย่าไปอยากให้เกิด แต่อย่าเบื่อหน่าย วางใจไว้เป็นกลาง และทำความรู้สึกทางจิตให้เบา ให้ประณีต สมาธิจะเกิดขึ้นง่าย ที่ว่าอย่าไปอยากได้สมาธิ คือถ้าหากว่าไม่นึกอยากได้สมาธิ หรือสมาธิเกิดขึ้นแล้ว มีความสุขมาก อยากได้ความสุขนั้น สมาธิหายไปเลย เพราะสมาธิต้องการจิตเป็นกลาง คราใดจิตเป็นกลางได้ คนที่มีสติปัญญาฉลาด วางจิตเป็นกลางได้ สมาธิเกิดขึ้นได้ทุกขณะ ความเป็นจริงเป็นอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจ มีสติภาวนาดังกล่าว มาเพื่ออบรมจิตของตน ให้เป็นสมาธิภาวนา อันจะเป็นบุญเป็นกุศล และทำให้จิตตั้งมั่น เกิดปัญญาตามคำสอนของพระพุทธองค์ต่อไป